เป็นไงต้มจนจังว่าย้านบ่สุก ใส่โลอยู่บ่นี่
โล โล อืม ครับ สวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต้อม ชาแนล อีกแล้วครับ มาบ่าวต้อม ชาแนล ได้เมนูเด็ดๆแซ่บๆเอามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าครับมื้อนี้อุ้ยสาวใบพรได้เมนูหยังมื้อนี้
นี่ได้เมนูปลาค่อใหญ่
โอ้ปลาค่อใหญ่ต้มปลาค่อใหญ่ครับ
ปลาบื้นปลาบื้นสะ
โอ้ น้ำต้มเป็นตานัวแฮงเนาะสาวใบพรเนาะ โอ
ขอบคุณปลาค่อให้ญ่จากหนองบ้านหนองปิงโป่งเนาะ
ครับ มามื้อนี้ก็มาต้มปลาค่อใหญ่ใส่ผักชีใส่ผักชีลาวหอมผักขะแยงเติมเข้าไปอีก หอมห่วยๆเลยบาดนี้โอ
ฝูงบินต่ำหลายแฮงพี่น้องเอ้ย
้ หมากหยังนี่สาวใบพรมะเขือเทศบ่
มะเขือเทศ
มา ครับมะเขือเทศแล้วก็มีผักกาดผักแกมคือเก่า เต็มฝาถาดบ่รู้มาแซ่บๆนำกันกับบ่าวต้อมครับมื้อนี้ข้าวเช้าข้าวเช้าสวยๆแหน่กินกับต้มปลาค่อใหญ่แซ่บๆนำกัน เอา สาวใบพรกินเลย เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินเบิ่ง
เด้อค่ะมาแซ่บๆต้มปลาค่อใหญ่นำสาวใบพรจ้า อุ้ย
อืม
เบิ่งละซิมมันก่อน
หอนไอทวนๆเลย
อืม เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ยใหญ่ใหญ่ มามาเด้อมาเด้อค่ะ
อ๋ออันนี้ก็เป็นปลาสูบสระเนาะสาวใบพรเนาะ อืม
เป็นปลาเลี้ยงเลย ปลาสะปลาสะ
สูบสระมา รสคำใหญ่ๆ
บรรยากาศ ยามเช้าๆเนาะ กำลังแซ่บๆ
อู้มันดีครับปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ธรรมชาติ มา ใส่ผักชีหอมๆสดผักชี หอมผักกะแยงมื้อนี้ได้เป็นหอมผักกะแยงแห้งบ่สาวใบพร
แม่มีการไปเก็บ
ได้ตัวแห้งมันครับ ตัวสดก็มีอยู่อยู่ทงบ่ต้อมก็บ่ได้ไปเนาะมื้อนี้ก็เลยเอาตัวแห้งเก็บมาไว้อยู่เฮือนใส่ หอมคือเก่าครับ หอมผักกะแยง
อืม
หอมๆแซ่บๆคือเก่า
มันมันปลา
อืม
ปลายามเกี่ยวข้าวมันมันเห็นบ่ ทีเด็ดทีเด็ดพี่น้อง อู้ยนี่ของแซ่บของแซ่บ บ่ต้อมเห็นของแซ่บอยู่บ่นี่
อืม แกมปลาค่อใหญ่
แซ่บๆแก้มใหญ่ๆเลยพี่น้อง
แซ่บๆ
อ่า
ไปงมปลาเขาติดมือ
<laughs> ไปเล่นขี้ต้มมามื้อวาน งมปลาค่อใหญ่สูบสระ อืม กินข้าวติดมือ
ผักก็บ่ได้ซื้อเด้อพี่น้อง มี เอฟ ซี เอามาฝากเนาะ
อืม
เอฟ ซี หลายหลายบาทก่อน เอฟ ซี ทางบ้านเสียวเพิ่นเอา ผักมาให้บ่าวต้อมกินลงคลิปเพิ่นว่า ก็ขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อค่ะที่เพิ่นฝากผักมาให้ถ่ายคลิปเนาะบ่าวต้อมเนาะ
อืม ครับ ขอบคุณหลายๆครับ อืมผัก ผักกาด
ขออนุญาตจักจัก ไข่มันอยู่ในท้อง
มีไข่นำบ่
มีไข่นำ เอาไข่ให้แหน่
อืม
อืม แซ่บเนาะ
มักแต่แก้มมันนี่แหละ
อืม เนื้อเปื่อยๆพอดีเลย
เป็นไงต้มต้นจังว่าย้านบ่สุก ใส่โลอยู่บ่นี่
โล โล อืม แซ่บๆคือเก่า ของเด็ดของแซ่บมีที่ไผสามไม่พอน
บ่าวต้อม ชาแนล
อืม
มันหาแต่
ของแซ่บสองของแซ่บของเด็ดครับ มีที่บ่าวต้อมครับ อืม
เมนูภาคอีสานเนาะ
ต้มปลาค่อใหญ่ แซ่บๆ
ขออนุญาตพริกเด้อพี่น้องเด้อเออ น้องเบิ่ง
อืม
ที่เด็ดอยู่นี่พี่น้อง อือ
ใส่ปลา
เฮ้
ใส่ปลาค่อใหญ่
เฮ้อู้ย ไข่ไข่ไข่พี่น้อง เออ
อืม
เอาบ่าวต้อมเอา
มาอันนี้
เอาแบ่งกัน คนละไข่แซ่บๆเลยพี่น้องอู้ ยังฮ้อนๆเลย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
อืม
ไข่ ไข่ใหญ่แฮงอู้ย เป่าก่อน มันฮ้อน โอ้ยจำออกมาจะเว้นฮะโอ้มันจะเสาร์ อืม
<laughs> มา
มันจะเสาร์ครับ
แซ่บคักเนาะสาวไหมพรเนาะเมนูนี้เนาะ เออ บ่าวต้อมกินข้าวมีแต่คำใหญ่ๆ กินคักแฮงมื้อนี้ อืม เมนูแซ่บ ต้มปลาค่อใหญ่
กินอยู่บ่ไส้มัน
อืม
อืมฮ้อนแฮงฮ้อนแฮง ของแซ่บอยู่ที่ไส้เขาว่า <laughs>
ฮะ ไอ้คือสดบ่ได้
มาพี่น้องมา
อืม
อืม
ที่เด็ดเลยใส่ปลาค่อใหญ่ มา
ของแซ่บ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ครับ
อืม
เอาแซ่บบ่มื้อนี้
แซ่บ
อืมกับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เอิ้นพี่เอิ้นน้องกินข้าวกับต้มปลาค่อใหญ่แซ่บๆนำกันกับบ่าวต้อมครับกับมื้อนี้มาสองคนกับสาวไหมพรคือเก่า เนาะ แซ่บๆนำกันฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้บ่าวต้อม ชาแนล ครับผู้ใดเบิ่งคลิปแล้วก็กดติดตามให้บ่าวต้อม ชาแนล นะครับ เพื่อบ่าวต้อม ชาแนล สิ ได้มี กำลังใจ
แม่นค่ะ
ครับได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆเมนูเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่าครับเนาะ ฝากในเด้อพี่น้องเด้อ ฝากบ่าวต้อม ชาแนล แน่เด้อครับ ไปสำหรับเมนูต้มปลาค่อใหญ่ เมนูนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพบพ้อกับบ่าวต้อมในเมนูหน้าเมนูใหม่มาลุ้นกันว่าบ่าวต้อมสิได้เมนูเด็ดๆตัวใดมาฝากพี่ฝากน้องอีกครับ
แม่นค่ะ
ไป
กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ
ครับ ครับขอโทษขออภัยหากบ่สุภาพ
กินมูมาม
ลาพี่น้องไปก่อนเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ